Hi คุณกุม แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 73 ชาวลัคนาราศีกุมนะจ๊ะ คุณกุมนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราถึง 18 กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม ในช่วงหลุครึ่งแรกของพฤษภา64 กันดีกว่าว่าสำหรับชาวกุมนะ ชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวกุมนะจ๊ะ Hermit นิ่ง คิดพิจารณา สยบความเคลื่อนไหว Magician กำลังใคร่ครวญใช้สติ ใช้ปัญญา เกิดอะไรขึ้นกับกุมมี่จ๊ะ เช็คต่อ Ace of Swords มีการยื่นคำขาดอะไรบางอย่าง อาจจะนิ่งเพื่อรอคำตอบอะไรบางอย่างจากใครบางคนนะคะ ห้าถ้วย ดูเหมือนเขาจะทำให้คุณกุมเสียใจนะ หรืออาจจะมีการเทกันไปก่อนหน้านี้นะคะ สี่ไม้เท้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่ไม่แห้งไม่ขาดกับครอบครัวของเขานะคะ นี่ไงสามเหรียญ มันมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ คนเดียวไม่เหงาเท่าเราสองสามคน Queen of Pentacles คุณกุมดูกลุ้มใจนะจ๊ะ กุมกลุ้มนะจ๊ะ กุมกลุ้ม King of Cups เขาเป็นคนเจ้าชู้อะนะ แล้วคุณกุมก็เคยหลงคารมเขานะคะ แต่วันนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าภาพกับเสียงไม่ตรงกัน สิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำไม่สามารถทำให้เกิดความชัดเจนได้นะคะ Knight of Cups ในคุณกุมบางคนอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ Two of Wands มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน ไม่ว่าจะฝั่งคุณกุมเอง หรือฝั่งคนที่คุณกุมดิวอยู่ด้วยนะคะ อย่างที่แม่มดบอกว่ามีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ ขยายพลังงานให้ชาวกุมต่อ Five of Coins มีการหันหลังนะคะ ให้กับพลังงานที่คนที่มีครอบครัว คนที่ยังไม่แห้งไม่ขาดนะคะ Two of Coins มีการตัดสินใจชั่งใจอะไรบางอย่างนะคะ จะอยู่หรือจะไปจะยังไงดีจะทนหรือจะไม่ทนนะคะ กับ Three of Cups กับรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามนะคะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มุสรานะ เมื่อกี้มี3ถ้วย เพราะมี3เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่สอดคล้องกันมากนะคะในเรื่องของการที่มีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะคะนี่คือพลังงานของชาวกุมที่มีคนคุยนะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วก็จะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะขยายพลังงานถามต่อจักรวาลให้ต่อนะ Make the effort คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะเพราะนั้นเนี่ย คุณกุมน่าจะ รอคนที่ใช่คนที่ดีพอและพอดีนะคะ นี่ไง calling your soulmate จักรวาลให้คุณ move on แล้วนะ ไม่สนับสนุนคนคนนี้นะคะ express your love คุณควรที่จะ เปิดอกคุยกันเลยว่า อะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือมันไม่ใช่ก็คงไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะนี่คือพลังงานที่ จักรวาลไม่สนับสนุนคนคนนี้เพราะดูพลังงานแล้วเขาทำให้คุณกุมกลุ้มใจนะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่าแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกรีวิวหลายร้อยรีวิวเลยในเพจนะคะสำหรับชาวกุมที่อยากรู้ว่าเขาอะไรยังไงกับคุณนะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือชาวส่องที่ดิวกับชาวกุมอยู่อยากรู้ว่าชาวกุมคิดอะไรยังไงกับคุณนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นติดต่อผ่าน ID Line หรือ Inbox มาในเพจแม่มดซาร่านะคะ เอาล่ะเช็คจากไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำให้รีวิวแม่มดได้ หลายร้อยรีวิวเลยโดยเฉพาะยิ่งใน EP ที่ผ่านมานะคะ เขาเจ้าชู้แล้วเขามีเจ้าของแล้วเขาก็เป็นคนที่คุยมากกว่า1คนอาจจะมากกว่า2คนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้และพลังงานทั้งหมดนี้อาจจะเป็นคุณกุมที่เป็นฝ่ายเจ้าชู้ซะเองก็ได้นะคะพลังงานสลับสวิตช์กันได้ยังไงก็แม่มดก็ขออวยพรให้คุณกุมโชคดีก็แล้วกันนะจ๊ะเอาล่ะ ทีนี้เราจะเช็คพลังงานของกุมมี่ที่โสดนะคะชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภานะคะเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมที่โสดนะ ในช่วงหลูกครึ่งแรกของพฤษภา64นะคะใบแรกเป็นตัวแทนของคุณ King of Swords คุณอาจจะมีปากเสียงกับใครบางคนนะคะในเรื่องของ relationship หรือมีความเด็ดขาด สี่เหรียญ ดูคุณระแวดระวังตัวพอสมควรนะชาวกุม Death มีการจบแน่นอนนะคะก่อนหน้านี้ถึงได้โสดนะ จบนะคะก็จะเริ่มต้นอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ The Lovers จบกับรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามนะคะหรือคุณกุมอาจจะเป็นฝ่ายที่โดนเทก็เลยโสดก็ได้นะคะ The Lover แล้วก็กำกับด้วย Devil อีกหนึ่งใบนะจ๊ะ กุมมี่เจอพลังงานของ Devil และ The Lovers แน่นอนนะคะใน EP 73 นี้ขยายพลังงานให้ชาวกุมต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ Three of Arrows สามดาบ คุณกุม hurt หนักมากสำหรับคนคนนี้นะคะ เพราะไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราได้นะ สองเหรียญ คุณมีสองเหรียญ หนึ่งคู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่า เพราะพลังงานจริงๆแล้วพลังงานโกหกไม่ได้เลยไม่เป็นเลยนะ คนที่โกหกได้คือคนเท่านั้นนะจ๊ะ Ace of Arrows พลังงานนี้จะเป็นพลังงานเหมือนกับ หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของความเด็ดขาดบาดใจนะ ถ้ามีเราได้แค่นี้ ถ้ามีเราต้องตกเป็นมือที่สามขอไม่มีดีกว่า หรือถ้ารักใครแล้วซื่อสัตย์กับใครแล้วถูกทรยศ ขอ move on ดีกว่านะคะ พลังงานจะประมาณนี้นะจ๊ะกุมมี่ สำหรับชาวกุมที่โสด เช็คพลังงานต่อขยายพลังงานให้ชาวกุมที่โสดต่อนะคะ Chemistry คนกับเขาเข้ากันได้ดีแหละ แต่ เขาไม่ได้มีคนกุมคนเดียวนะคะ Trust นะ คุณเชื่อใจเขา แต่สุดท้าย religious factors ศีลไม่เสมอกันนะคะ นี่คือพลังงานที่สอดคล้องกันมากๆ เวลาเราเปิดไพ่พลังงานจะนำพาไพ่ที่ถูกต้องมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวกุมที่โสดอยากรู้ว่าเขามีด้าน dark ด้านมืดคิดอะไรยังไงกับคุณกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่คุณดิวอยู่ หรือชาวสองที่ดิวกับชาวกุมอยู่ อยากรู้พลังงานด้านมืดของชาวกุมว่าเขามีด้าน dark ด้านมืดอะไรยังไงกับคุณกันแน่ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้น แล้วก็ชื่อเล่น add มาใน inbox นะในหรือใน LINE ID ก็ได้นะคะ หรือโทรหาแม่มดในไลฟ์สดฟรีก็ได้นะคะ ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 2 ทุ่มตรง ทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดซาร่านะจ๊ะ ขอบคุณ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ แล้วก็ขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณหลายร้อยรีวิวเลยนะ แม่ได้เพราะสำหรับนี้นะคะไพ่ครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวกุมที่โสด เขาเป็นคนเจ้าชู้ และเขามีแต่ความใคร่และไม่ใช่ความรัก ให้ระวังไว้พลังงานแบบนี้มีเยอะมากในสังคมปัจจุบันนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงเราเจอกันนะคะใน EP หน้า หรือในไลฟ์สดวันที่ 10 นะคะ เดือน 5 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะ See you ชาวกุมบ๊ายบาย.